สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดโปเกมอนนะครับผมที่ผมเอาไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนเนาะเอาตัวแรกเลยเนาะฮูบาครับผม ตัวนี้เล่นไม่ค่อยบ่อย แต่ก็เล่นนะผมขอบอกก่อนว่ากองเนี้ยเป็นกองที่ผมเอาไปเล่นประจำเลย นี่ ตัวต่อมาครับผมอันโนนตัวนี้ก็เล่นบ่อยนะครับ นี่อันโนน ตัวต่อมาแอปโซครับ ตัวนี้แอปโซ นี่ผมรู้จักทุกตัวผมดูโปเกมอนทุกภาคเล่นเกมทุกภาคแล้วก็เล่นการ์ดด้วย ผมแอปโซ ตัวต่อมาครับผม โดโคโดคูล็อกครับผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะตัวนี้จำได้แต่ชื่อร่างหนึ่งมันนะครับผม นี่ ต่อมาครับผมเป็นลากิออสครับผมนี่ อันนี้เป็นตัวสีน้ำเงินเนาะเป็นตัวสีแดงด้วย ตัวต่อมาครับผม โอรอสครับผม นี่ตัวนี้ เป็นต้นไม้ตัวนี้ นี่เลยโอรอสตัวต่อมาครับผมโวเคเนียครับผม ปูเอ้ยไม่ใช่ปู เหมือนวัวภูเขาไฟ <laughs> ครับผมตัวนี้ ต่อมาครับผมฮิโรตอนฮิโรตอมครับผม ตัวนี้อยู่ภาค Sun and Moon เนาะที่ผมจำได้นะ ต่อมาก็คือเฮลาคอสครับผมเฮลาคอส นี่เฮลาคอส เป็นด้วงคาบุโตะแป๊บนึงนะครับทุกคนอีก ตัวสุดท้ายครับผม เออกาลูกาลูล่านะครับผม นี่ นี่เลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวการ์ดโปเกมอนเนาะถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ส่วนคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย